มาแล้วครับอุ้ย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 เจ็บหลัง กราบสวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับอุ้ยหลังบดีเว้ย เท่าแล้วสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
สวัสดี FC ค่ะ
ช่วงนี้เชียงรายหนาวแล้วนะวันนี้เรามาทำธุระที่ในเมืองดูนะก็เลย จะพามากินร้านนี้ตั้งแต่โรงเรียนคบกับน้องฝ้ายใหม่ๆแล้ว เรามากินกันตั้งแต่ แอบจะทันมากินแล้ว
อยากจะทานมากิน
เขาเรียกว่าร้าน
หนองปึง
หนองปึงกุ้งเต้นกุ้งเต้นหนองปึงใครมาเชียงรายเนี่ย เขาจะนิยมมากินกันร้านนี้กลางคืนเปิดตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืน บรรยากาศดีริมหนองน้ำขนาดใหญ่นะเดินอ้อมมาข้างหน้าหน่อยไหมริมหนองน้ำขนาดใหญ่ วันนี้เราเอารถตู้มาเซ็ตไม่ใช่รถตู้เอารถอีขาวที่ผมไปซื้อประมูลมารอบก่อนเนี่ย มาเซ็ตระบบดีๆหน่อยแล้วเราจะมีการเดินทางเราจะไปเที่ยวป่าบางกลอย
ค่ะ
จังหวัด นู่นน่ะไปทางนู่นน่ะภาคตะวันออกภาคใต้ภาคกลางนู่นน่ะ
ไปสายลุยสายลุย
นะ สายลุย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนยาง เปลี่ยน น้ำมันอะไรไส้กรอง
ในน้ำเกียร์เออ
เปลี่ยนทุกอย่างอะของเหลวแล้วก็เปลี่ยนบางอย่างอะไรที่ไม่ดีเปลี่ยนไปอุด EGR ไปล้างท่อ ID ไม่รู้คือหมดเยอะตามมาเถอะ คือเราเพิ่งซื้อรถมือสองแล้วก็รถปีมันเก่ามากไงเราก็ต้องเอามาแบบ maintenance มันให้มันเหมือนรถใหม่ไปเลย
จ้ะ
แล้วก็เราจะได้วิ่งแบบสบายใจ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ก็เอาไปยกหน้ามาด้วย2 นิ้วโอ้โหนี่น้องปึง เมื่อก่อนนี่ขี่รถอะไรมานะเธอเมื่อก่อนนี่
ขี่รถดีแม็กดำดำ
<laughs> ไป
นี่ข้างๆก็จะเป็นดอยเขาควาย คันผู้ใด ถ้ามาร้านไม่ถูกก็ search มาที่ดอยเขาควายก่อนนะ
ใช่ดอยเขาควายร้านนี้มากินอะไร
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นแต่ว่ากุ้งเต้นเราเพิ่งกินใน Family มาเราจะไม่กินกุ้งเต้นเราจะไปกินขากบ
ค่ะ ขากบทอด
ขากบนี่คือแบบ ผัดขากบเจ้านี้อร่อย แล้วก็มีหลากหลายเมนูเดี๋ยวเราตามไปดูนะบรรยากาศดีๆเชียงรายหนาวนะครับ
เย็นค่ะเย็นเย็น
จ้ะพรุ่งนี้ผมก็จะมีการเดินทางจะไปตกปลาไปกับใครไม่รู้ลองรอติดตามไปเธอตามมา
อืมอันนี้เขาทำใหม่นะเนี่ยเมื่อก่อนเรามาไม่มี
ผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะสวัสดี FC อีกรอบหนึ่งค่ะ จ้า
กี่ปีแล้ว
โอ้ยชักเพลีย
นานแล้วเนาะ
<laughs>
นานจนแก่แล้ว
ค่ะแต่ว่ามานี่พาคุณยายอีทพา ญาติพี่น้องฝั่งพี่ปามาเมื่อไหร่เขาชอบนะมากี่รอบกี่รอบ ญาติพี่ปาจะมานั่งกินร้านนี้แหละ
ติดริมน้ำแล้วกลางคืนไฟสวยแสงมันสวยด้วย
กับ ค่ะ ค่ะตอนกลางคืนก็อีกบรรยากาศหนึ่ง
อาหารก็ถือว่าโอเคแล้วก็ไม่แพงมาก เมื่อก่อนนี้เรามากินเมนูละ39 บาทนะร้านเนี้ย
อืมก่อนมันมีเป็นซุ้มด้วยลุงเด่น
มา จริงมากินตั้งแต่สมัยกุ้งเต้น39 บาทยำ39 บาทไอ อาศัยว่าถูกอ่ะ
ค่ะแล้วก็มันมีโปรนั่นด้วยเนาะ
โปรเครื่องดื่มนะซื้อ3 แถม3อะไรซื้อ6แถม6อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
กินกันแล้วก็ ทะเลาะกันอีก
<chuckles>
วันนี้มาในเมืองเดี๋ยว ตอนเย็นเราก็จะมีนักเดินทางมาหานะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะมีทริปการเดินทางเราจะไป จัดการไอ้ ภารกิจต้องตามดูเดี๋ยว อุบไปหน่อยก่อนเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นร้านเขาก็นี่เลยครับ
โอ้เต็มร้านหมดเลยอ่ะ
กลางคืน คนโอ้ยนี่วันอะไรทำไมคนเยอะจังเลยเนาะ
ตรงนี้มา
นี่ไม่น่าจะเชื่อว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งข้างนอกกันแหละบ้รรยากาศดี
โอ
นี่เลย นี่ดูในร้านบรรยากาศแบบเต็มมาก
ครัวป่าไผ่หรือเปล่าเนี่ย
นะ
ฮะ ครัวป่าไผ่ โอ้
คนเยอะมาก
ขนาดเขาขยายออกมาอยู่ข้างนอกยังเต็มเธอไม่ได้มานานแล้วเนาะ
คนเต็มเลย
แต่กับข้าวรสชาติที่นี่อร่อยจริง
นี่ กับข้าวถือว่าใช้ได้ครับ
ครับสองตีนะครับ
สองที่ครับโอ้โหเมนู
เจ้า เมนูมาเยอะเลย มาลูกเด่น
เดี๋ยวให้ผู้จัดการเลย มันมีแซลมอนด้วยเหรอช่วงนี้
มี
ครับพี่
อันอย่างก็ไอ้ทอดขากบอีกอะ
กบผัดอะไรนะกบอะไรนะครับ
พวกพริกใบยี่หร่า
กบอะไรนะ
พวกพริกใบยี่หร่า
เออเอานั่นแหละ
กบ คั่วพริกใบยี่หร่านี่แหละต้องสั่ง
ครับเอาเฉพาะขาเลย
เอา เฉพาะขาเลยครับ
ครับ
เอาเฉพาะขากบเลยแบบเน้นๆ
ลุงประเดี๋ยวเปิ้นมีชุดจุ่มเนาะแจ่วฮ้อนลุงเด่นอยากไหม
แป้งนมย่างรวม คอหมูย่างไส้ย่างหมึกย่าง
แล้วประเดี๋ยว มีอย่างแบบก็ตีเปิดมาที่เปิ้น
ที่เพิ่มมาจะเป็นแซลมอน
อ๋อเป็นแซลมอนย่าง
มีย่างครับ
ผัด
แซลมอนนี่เซ็ต159 บาทเลยครับเนี่ย
ครับเป็นซาซิมิครับ
ครับ
เอาไหม
น่าจะไม่พอกินพี่อ่ะ <laughs> พี่น่าจะกิน10 เซตนั่นแหละต้องกินเป็นตัวเดี๋ยวพี่จะซื้อไปซื้อเอาเป็นตัว
อ่ะลูกเดี๋ยวดูอ่ะลูกเดี๋ยวจะดูอะไร
มี ตรงนี้มีอะไรแนะนำครับช่วงนี้
เป็น
ที่ตุ๊กโต๊ะมาจะสั่งบ่อยๆกุ้งเต้นนะฮะ
ต้องเป็นกุ้งเต้น กุ้งเต้นกุ้งฝอยทอดลาบปลา
เออ
ผัดชาปลาคังปลาทอดสมุนไพรปลาลุยสวนปลาสามรส
เอา เอากุ้งฝอยทอด
กับ ต้มแซ่บเอ็นเนื้อ
เอาไหมกุ้ง
แกงอ่อมยำกบยำไก่ ตำมะเขือ
กับมะเขือเอออาหารเหนือแต่เนาะ อาหาร
ยำหน่อ
ยำโน
เมื่อกี้ผ่านหูพี่ไปแป๊บนึงพี่จำได้ โอ้ยำถั่วพูมีเหรอครับวันนี้
ครับ
ยำถั่วพูทะเลไหมเธอ
อืมเอาเลยลุงเดี๋ยว
ยำถั่วพูทะเล
ครับ
พาคนป่วยมากินข้าว อยากกินอะไร
นี่ ยำถั่วพูทะเลเนี่ยนะ
ตำมะเขือไข่ต้ม
ยำ ถั่วพูทะเลครับผัดเผ็ดหมูป่า กบคั่วใบยี่หร่านี่อร่อยมากครับหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือเนาะชูชีปลานิลครับ ต้มแซ่บ เอ็นแก้ววัว
ปลาช่อน
ปลาอะไรเอาลุยสวนเอาปลาอะไร
เอาปลาลุยสวนสักตัวหนึ่งไหม
จ้า
ปลาทับทิมไหมเนาะ
ปลาทับทิมเนาะไม่ได้กินนานละ
ไม่ได้กินนาน นะไม่ได้กินปลาทับทิมนานละ
ทิม
ทับทิมลุยสวน
ครับ
แล้วก็กบขากบแล้วก็
ยำถั่ว
ยำถั่วพู สองคนนี่อีพอไหมอิ่ม
พอครับ
พอนะ
เยอะนะครับ
เยอะแล้วนะโอเค <laughs> เอาสองอย่างเอาสามอย่างนี่แหละ
ครับเอาข้าวไหมครับ
ข้าวจานเดียวพอ
ค่ะ
ครับเครื่องดื่มครับ
ครับ น้ำเปล่าครับนี้มาดูเมนูแรกก่อน โหใหญ่อ่ะ
เยอะๆนะ
นี่ เป็นขากบทอดเน้นแต่ขาเลยนะเขาก็สามารถขายให้เราได้นะมีทั้งขาหน้าแล้วก็ขาหลังครับก็คือ
ค่ะ
จะเข้มข้นมากนี่ กินมาเป็น10 ปีแล้วมั้งร้านนี้ ขายตั้งแต่จานละ39 บาท
แม่เนาะ
เดี๋ยวผมปักหมุดให้ในคอมเมนต์นะครับใครมาก็แวะมาชิมดู
ลองแวะมาชิมดูค่ะร้านหนองปึ๋ง
ครับ กุ้งเต้นหนองปึง ซุ้มกุ้งเต้น
ค่ะ
นะครับมาที่นี่ก็คือต้องสั่งกุ้งเต้นกุ้งฝอยนะคือเขาแบบเป็น signature ของที่นี่เลย เมื่อกี้เราสั่งไป3 อย่างน้องเขาบอกก็
พอละ
พอละถ้าสั่งเกินนี้ก็อาจจะได้ห่อนะเพราะว่าจานใหญ่จริงนี่ดูจานแหละแบบ
สองคนส่วน
เนี่ย เดี๋ยวลองดูนะว่าเช็คบิลมาจะหมด กี่บาทนะเดี๋ยวให้ดูชัดๆว่าเนี่ยนี่ขาขากบก็ขาแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็ผัดกับ ใบอันนี้เป็นใบยี่หร่านะครับเนี่ยร้อนแรงครับมันจะเข้ากันดีมากพี่แกงแกก็แบบ ใช้ได้เลยแล้วเนี่ยคือเน้นกินแบบไม่มีตัวกบนะเน้นแต่ขานะครับเนี่ยขาเล็กขาหน้าขาหลัง เนี่ยขาหมดเลยคืออิ่มอ่ะ ชิมดูไหมเธอ
ชิมเลยค่ะลุงเด่น ชิมชิมชิม
FC ดูนี่ดู
ฉ่ำๆเลยนะ
ลองชิมแบบเล่นๆดูครับ หวาน
อันนี้ข้าวนะ
ขากบเน้นๆแล้วก็พริกแกงแก ได้เรื่องเลย
มันเป็นยังไงเผ็ดๆหวานๆใช่ไหม
ชิมเลย
อืม
แบบไม่สบายหายใหม่ๆมากินนี่คือมันมีความเผ็ดความฉาเราเข้มข้น กบขาแบบเน้นๆอย่างนี้เลย เหมือนขาไก่เลยใหญ่ๆครับแต่อร่อยกว่าไก่เยอะนะ
กินคู่กับใบอันนี้ด้วย
มาแล้วโอ้โหให้ญ่จริง
โอ ยำถั่วพู
ยำถั่วพลูกุ้งสด
ป้าลุยสวน
ทับทิมลุยสวน ดู
อืม โทถึงว่า <laughs> ไม่ต้องสั่งอะไรอีกเลย
แล้วนี่ก็คือยำถั่วพูกุ้งสด
ยำถั่วพู
นี่ดูจานใหญ่เบ้อเร่ออันนี้ก็จริงๆไม่ต้องว่า2 คนนะครับ4 คนก็กินไม่หมดนะ
4 ถึง 6คนได้เลย
4 ถึง 6 คนครับแล้วเนี่ยปลาทับทิมคือเมนูเขามีเยอะมากนะเขาบอกไปก่อน
ค่ะ
แต่ละอย่างคือนี่ก็คือ ยำถั่วพูกุ้งสดครับ
น่าทานมาก
ไป
นะ
จัดเต็มนี่ดูจานใหญ่เบ้อเร่ออันนี้ก็จริงๆไม่ต้องว่า2 คนนะครับ4 คนก็กินไม่หมดนะ
4 ถึง 6คนได้เลย
4 ถึง 6 คนครับแล้วเนี่ยปลาทับทิมคือเมนูเขามีเยอะมากนะเขาบอกไปก่อน
ค่ะ
แต่ละอย่างคือนี่ก็คือ ยำถั่วพูกุ้งสดครับ
น่าทานมาก
ไป
นะ
จัดเต็มมาเด้อ FC บูนี่กินหมดเหรอ
ไม่รู้อะ <laughs> ได้สั่งมาแล้วต้อง กินให้ได้เยอะที่สุด
เอาข้าวไปเลยนี่
อืม
แบ่งข้าวคนละครึ่งนะ
นิดเดียวนะ อยู่บ้านคนป่วยกินข้าวไม่อร่อยวันนี้พาคนป่วยมากินข้าวหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศ
สมัยก่อนมากินที่นี่ก็คือ มากินตั้งแต่สมัยไม่มีกฎหมายเมาแล้วขับนั่นแหละ สมัยนั้นเนาะ ก็
เป็นบ้าวน้อย
20 กว่าปีอ่ะ20 กว่าปีก่อนอ่ะ
ลุงเด่นยังเป็นบ่าวน้อยอยู่เลย
สมัย โอ้ยสมัยนั้นนี่ กินน้ำลำไยคนเดียว กินน้ำดื่มมีฟองนี่คนเดียว6 ขวดนี่สบายเลยแหละ
ขอชิมยำนี่หน่อย
บอกเลยว่ามันเป็นเมนูกับแกล้มนะ มันไม่เหมือนเมนูกับข้าวเท่าไหร่
ยำถั่วพู
เข้มข้นมาก ปลาทับทิมก็ให้ นี่ใหญ่ เมื่อก่อนพี่นตีเอามีดมาให้สวยมากเลยเดี๋ยวต้องไปดูในช่อง Family มีดใหม่โรงเรียนมีดพก เวลาไปป่าไปอะไรเงี้ย อย่างสวยเลย
อีกคำ
อยากบอกดูบอกนาตีมาชิมร้านนี้เนาะ
ค่ะ ตีบอก ไปตามรอยลุงเด่นทุกร้านอ่ะ นานๆได้มาเที่ยวที ยำถั่วพูอร่อยอ่ะ
มาคนเดียวหรือมากับครอบครัว
มากับครอบครัวค่ะ คุณยายเป็น FC ลุงเด่นตั้งแต่ลุงเด่นทำคลิปใหม่ๆอ่ะ
ขอบคุณคุณยายครับ
<laughs> มาอย่าลืมสั่งยำถั่วพูด้วยนะคะ
น้ำยำดีอ่ะ เหนียวข้นดีมากเลยน้ำยำอาหารถูกปากอยู่ กินข้าวอร่อยขึ้นมาหน่อย
ยำถั่วพูได้เหลืองอยู่ลุงเด่น เมื่อก่อนสาวสาวร้านนี้เยอะนะตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มๆเนาะ
เออใช่และอีกอย่างหนึ่ง
หรือว่า
เด็กเสิร์ฟเยอะมาก
อ้อนเก่งมากยังจำได้อยู่คนชื่อมินี่อ่ะจำได้ไหม มินี่มินี่ที่ลุงเด่น
นะ <laughs> เจ้มจน
<laughs> กับข้าวอร่อยนะลุงเด่นเนาะ
ใบยี่หร่าทอดมันเนื้อเป็นใบกระเพราครับมันเผ็ดชานะเงี้ย แล้วขากบนี่แห้งขาใหญ่มาก ทอดแบบกรอบๆนะครับ เขาทอดขากบแบบกรอบๆเลยแล้วก็ ซอสพริกที่เขาเอามาผัดกับเนี่ย ได้เรื่องเลย
จริงอาหารเหนือหรือว่าเป็นลาบหมู ทางเหนืออะไรก็มีนะเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
เมนูมีเป็น100-200เมนูครับ
คั่วหมี่เนื้อเอ้ยอะไรนะลาบคั่วหมี่เหนือ โอ้
แล้วนั่งที่นี่เย็น แล้วอย่างช่วงนี้ที่เชียงรายอากาศหนาวนะ นี่ตอนบ่าย 2กว่า
FC มาเที่ยวหาลุงเด่นบอกโอ้ดีใจมากเลยได้สัมผัสอากาศเย็นอืม
พี่กบมาพี่กบเอาขนมมาฝาก พี่กบกับคุณนาย
อืม ก่อนกลับต้องบอกพี่กบมากินข้าวร้านนี้เนาะลุงเด่นเนาะ อืมได้
เมื่อคืนแกก็พักแถวนี้นะ
อ๋อ อืม
รสชาติได้ครับ สว่างนิดหน่อย
เอาใช่ไหมกินข้าวอร่อยแล้วใช่ไหม ยำปูอร่อย อืม
เราสั่งต้มยำไหม ไม่สั่งใช่ไหม
มีไหม
นี่ สามอย่างอะ
สามหรือสี่อย่าง
โอ้ร้านนี้กับข้าวแซ่บมากเลยแบบ ออกไปทางเผ็ดนะ เผ็ดมาก
ใครสายแบบ FC ลุงเด่นใครสายที่แบบนั่งชิลๆก็มาได้เนาะเขาเปิดตั้งแต่กี่โมงลุงเด่นนี่10 โมงไหม
ประมาณนั้นแหละ
10 โมงถึง3-4 ทุ่มนี่แหละ
เที่ยงคืนเลยมั้ง
ฮะ
น่าจะเปิดถึงเที่ยงคืน ในน้ำยำนี่มี ขิง มีขิงมีตะไคร้แล้วก็มี มะนาวกัดโดนมะนาวเข้าไปนี่แบบ
อืม
ซิดซ่าเลย
อืม ได้เรื่องอยู่เนาะ
ปีกว่ามั้ง
อะไรดีกว่า
อ๋อตั้งแต่ที่เราไปใต้เราคือไปแม่มากินทีหนึ่ง ที่เราไปล่องใต้ล่าสุดที่ไปหาพี่เคนกลับมา
อ๋อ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 ใช่ใช่
ขับรถมาจากเชียงใหม่มั้ง
อืม ไม่ละ พาเจ๊อ้อยมากินเนาะ อร่อย
เขาพัฒนามาดีกว่าเดิมนะเนาะ คือร้านอาหารเนี่ย ยิ่งเปิดนานเนี่ย ส่วนมากมันจะ
อุ๊ยอะไรคือ
drop ลงรสชาติ แต่ว่าร้านนี้ยิ่งเปิดนาน รสชาติ
ยิ่งดีขึ้น
พัฒนาขึ้นกว่าเดิม เข้มข้นขึ้นกว่า
อืม
รสชาติแบบ ถึงว่าทำไมกลางวันลูกค้าถึงเยอะขนาดนี้ เมื่อกี้เราดูราคาก็
ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ
ไม่ถึงเมนูละ200นะ แต่อันนี้น่าจะ200อยู่มั้งเดี๋ยวรอดูนะ เพื่อนๆมาเท่าไหร่ปลาก็ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะ
ปลาทับทิม
ก็พิมพ์ตัวใหญ่ๆเลย ก็มาคิดว่า
กุ้งก็ตัวใหญ่ กบกับลุงเด่นคิดว่ากบนี่เท่าไหร่อ๋อ มีแต่ขากบข้างนั้นเลยเนี่ย
มีราคาเท่าไหร่เดี๋ยวคิดว่าไหร่100 กว่าเป็นไปได้ไหม
ไม่รู้ ที่จริงก็ไม่น่าจะได้นะถ้า100 กว่าเนี่ยมันเยอะจริงๆนะมันจานใหญ่
ดูดิ ขากบแน่นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดู FC ว่าคิดว่ามันเท่าไหร่ มีแต่ขานะไม่มีตัวนะ
อืม
แล้วใครได้กินตัวเนี่ย เราไปสั่งขาเขามาหมดเนี่ย มีเป็น30 4มีเป็น20กว่าขานะ ขออนุญาตใช้มือนี้ให้ดู นี่ขาหน้ามัน แล้วซอสเขาดีมาก
พริกเขาดีอ่ะ ขออนุญาตใช้มือด้วยเหมือนกัน
ต้องใช้มือ
ป่ากลางมันไหล
คือเอากบเนี่ยไปทอดจนกรอบจนแห้งๆเลยแล้วก็เอา
มาคั่วกับพริก แนะนำอยู่เนาะลุงเด่นเนาะร้านนี้เนาะ FC มา FC ไม่ผิดหวัง
เข้มข้นดีมาก อย่างแรกเลยก็มากินก็ต้องกินกุ้งเต้นนะครับ มาก็ต้องกินกุ้งเต้นแล้วก็ไอ้กะเพรา มีกะเพรากับใบยี่หร่าเนี่ยเขาจะทอดกรอบๆรวมกันเนี่ย ตักไม่ได้อย่างนี้มันจะขาดเนาะ โอ้ปลา
ปลา ใครไม่รู้จะสั่งอะไรก็สั่งตามลุงเด่นไปก่อนก็ได้ อาหารถูกปากแล้วค่อยเพิ่มเมนูขึ้นมาเรื่อยๆ
สั่งกบมาต้องสั่งให้ได้กบเนี่ย บางคนไม่รู้นะ มาผมอยากให้ลองสั่ง ขากบนี่สำหรับผมนี่ให้เต็ม5 ดาว
กบทอดใบยี่หร่าเนาะ
อร่อยมาก ได้เป็น20 ขา น่าจะ300 กว่ามั้งเธอ
ไม่รู้เนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ดูราคานะเพราะว่าลุงเด่นมา กบที่มีใบ
เมื่อกี้พี่เห็น 189 บาทอ่ะใช่เหรอได้เยอะอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ถ้า189ไม่ถูกมากนะ เนาะ189นี่ถือว่าถูกมากอย่างเงี้ย นี่ยำถั่วพูทะเลมีทั้งหมึกมีทั้งกุ้งครับเนี่ย
มีหอยแมลงภู่
แล้วก็เข้มข้นมากเขาน้ำพริกเผาเขานี่ยังดีเลยนี่ เข้มข้นเลย
กินข้าวเยอะ อืม คิดร้านไหนไม่ออกต้องมาร้านนี้ตลอดเนี่ยเนาะ มานั่งชิลๆพาเพื่อน
มันก็ใกล้ในเมืองด้วย
อืม ใกล้สิงห์ปาร์คด้วยนะเนาะใครไปเที่ยวสิงห์ปาร์คมาอย่า
ก็ ครับใกล้สิงห์ปาร์ค
ขับรถมาแป๊บเดียว
วันนั้นพี่เคมาก็เลยพามาชิมเนาะ
อืมใช่พี่เคกับพี่ปิง
พี่เคกับพี่ปิง รอบหน้าก่อนเอาพามาชิมขากบ น้ำยำ
ยังไงแซ่บ แซ่บคัก
กัดใส่มะนาวหน่อย ได้เรื่องเลย ขากบก็แบบเน้นๆเลยหวานดีมากเลย ใช้มือใช้มือ
ใช้มือ
อ้วนมาก อันเดียวได้กินข้าวอิ่มเลย มันมีแต่ขา สั่งต้มยำกบเนี่ยเอาแต่ขากบนี้ได้ไหม
ไม่น่าจะได้นะ หรือว่าไง
ทอดยังทอดได้เลย
เนาะเขาก็น่าจะทำให้ได้อยู่เนาะ
ต้มยำกบเอาแต่ขาเงี้ย
อืม อืม กินได้เรื่อย
ทำไมพี่เป็นอะไรไม่รู้เผ็ดมากง่ายจัง
ๆเด่นกินยาเยอะ ลิ้นอาจจะบาง
กินยาอะไรกินยาพารา2 เม็ด หนาวหนาวร้อนๆดีก็ไปตีเบ็ด
อืม
เหลือเยอะเลยดู ทอดใบยี่หร่านี่ก็ทอดดีนะ ยี่หร่าเนี่ยเอายี่หร่าก่อน หรือว่าเผ็ดใบยี่หร่าไม่รู้
ก็อาจจะมีส่วนเพราะว่าใบยี่หร่ามันก็ ชาๆลิ้นหน่อย
ได้เรื่อง3 อย่างพนักงานบอกหัวเราะเลยว่า น่าจะไม่หมดพี่ไม่หมดจริง มีปลานึ่งปลา
ปลานึ่งมะนาวก็น่าทานเนาะ
ปลาลุยสวน
เห็นโต๊ะข้างๆเขาสั่งมา
ของหลากสาย ของหลังสายแบบมันๆเลย ช่ำๆเลย
วางกั้งนะคะ
มันมาก เพื่อนๆกล่าวว่าเท่าไหร่ครับเมนูทั้งหมดนี้เช็คบิลมา677 บาทไม่แพงนะมีน้ำดื่มแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับ มีน้ำเปล่ามีน้ำแข็งมีข้าวสวยด้วย677 บาท ปลาทับทิม179 บาทเองครับแล้วก็ ยำถั่วพู119 บาทนะแต่ว่าขากบนี่349 บาทจะว่าแพงก็ไม่แพงหรอกเพราะว่า ขากบเป็นกิโลอ่ะทอดมานะมันก็ถือว่าโอเคครับ677 บาท ดีอยู่ สำหรับ จริงๆอันนี้คือเราแบบกินแบบรีบมากนะเราเมื่อกี้ขากบกินไม่หมดครับขอห่อเอาเป็นกับแก้มตอนเย็นๆก็คือใคร มาเชียงรายนะครับไม่รู้ว่าอยากจะไปกินร้านไหนอยากสัมผัสในบรรยากาศที่มันอยู่ริมน้ำเนี่ย หรือว่าไปนั่งในบ้านเขาก็ได้เป็นอย่างนี้เห็นไหม นั่งในซุ้มนั่นก็ได้ มีซุ้มๆมีส่วนตัว เปิดตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนครับมีโอกาสก็ลองมาแวะชิมดู นะซุ้มกุ้งเต้นหนองปึงครับเดี๋ยวผมปักหมุดนี่ให้น้องฝ้ายปักหมุดให้ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ
ยังไม่อ่านนะ
ดีบรรยากาศ ร่มรื่นติดริมน้ำ
แต่ถ้ามาตอนกลางคืนก็จะได้อีก feel หนึ่ง ไฟเขาจะเปิดสว่างเลย
เขาจะเปิดไฟแบบเป็นไฟประดับแบบสวยๆเลย
ค่ะ
เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับชีวิตแต่ละมื้อแต่ละ day ของลุงเด่นกับผู้จัดการ ถ้าอยู่บ้านก็ประมาณนี้ครับแต่ว่านานๆนะจะมานั่งกินอย่างนี้แบบ ไม่มีไหม
ค่ะ ก็นานแล้วนะ
ไม่ เคยมานั่งกินข้าวเที่ยงร้านอาหารนี้ โอ้จำไม่ได้ล่าสุดเมื่อไหร่ เป็นปีอะ
นาน
หลายปีแล้วมั้ง ที่แบบอยู่ดีชวนกันมานั่งกินข้าวอย่างนี้นะคือ ผมมาซื้อสายเบ็ดด้วยแล้วเมื่อกี้ก็เลยแบบแวะผ่านมาแถวแถวเนี้ย
แถวนี้ก็เลยคิดถึงร้านนี้เลย
ก็เลยหิวข้าวหน่อยแล้วก็คิดถึงกบอยากกินกบประมาณเนี้ยแล้วก็ ตั้งใจมากินขากบนี่แหละ เมื่อเช้าไปเปลี่ยนยางรถตัวเองเสียบ ไปขันน็อตแบบตัก โดนใส่เส้นหลังก็ตอนนี้ต้องเดินแบบสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้มานั่งชมบรรยากาศเลยครับ
ตามอยู่ครับผม
ครับขอบคุณครับพี่
บรรยากาศดีเลยเนาะ
ซื้อแก่แค่ครบนะครับ
เจ้า <laughs>
อ๋อครับครับ เจอ FC ก็มานั่งชิมหนองปึงเหมือนกันนะเนี่ยได้แล้ว ว่าจะไปหาปลา
ดังเดี้ยง
เดี๋ยวเพราะประหยัดเกินไปอ่ะเสียดายเงิน ไปเปลี่ยนยางไปจ้างเขาเปลี่ยนยางพอดีสั่งยางมาใหม่ จะไปจ้างเขาก็ พอดียางมันรั่วเส้นหนึ่งแล้วไงก็เลยแบบ มันเอาไปหาช่างไม่ได้ก็เลยว่างั้นเปลี่ยนเอง พอเปลี่ยนเองเส้นหนึ่งแล้วเหลืออีก3เส้น ไหนๆก็เปลี่ยนเส้นหนึ่งได้แล้ว
ขยันเกินใช่ไหม
เปลี่ยนอีก 3 เส้น ถ้าไปจ้างเขาก็หมด100 กว่าบาทเอง หมดประมาณ200นะ
เดี๋ยวนี้จะไปจ้างหมอนวดมาเท่าไหร่
ตอนนี้ทำเองตอนนี้ไม่ใช่แค่หมอนวดเลยได้กินยาได้หลังเคสนะครับตอนนี้ ไม่คุ้มจริงเสียมากเสียน้อยอะ เสียมากเสียน้อยเสียน้อยเสียมาก หลังเคสนี่ไม่ใช่ว่าอาทิตย์เดียวจะหายนะพี่คิดว่าเนี่ย
เป็นเส้นไง
ไม่รู้เป็นเอ็นอะไรไม่รู้เอ็นเด้าแบบเสียเนี่ย
<laughs>
เอ็นอะไรเสียเนี่ยว่าพี่จะไปเที่ยวต่างประเทศอยู่นะเนี่ย เสียหมดแล้ว ได้แล้วไม่รู้เอ็นต้องไปทดสอบแล้วเร็ว โทรหาท็อปเลยท็อปไปขับรถไป test อยู่ไหนนะรถใหม่เนี่ยเดี๋ยวดิ ดูพี่ไปทั้งท่อไอดีมาดูโอ้โห ล้างท่อไอดีติดคันเร่งไฟฟ้าหน่อย เปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันคลัตช์น้ำมันคลัตช์มีมั้ง เปลี่ยนอะไรนะโอ้เปลี่ยนคือ maintenance มันหมดแบบ แต่ว่าเรามีอู่ประจำที่ว่าเราไปซื้ออะไรเอง ก็เลยได้ราคาแบบพิเศษมาก แรงจริงเนาะ แล้วเครื่องดีมากเลยรถเนี้ยคันนี้คือเครื่องสมบูรณ์มากครับเครื่องแบบรถเจ้าเก่าเป็นผู้หญิงใช้นะแต่ว่า
เครื่องยังดียังแรงอยู่นะ
เครื่องยังดีมาก มาแรงม้ามาเต็มเลย โอ้โช้คก็ดีอ่ะ
โอ้ <laughs> แบบนี้ดีเหรอ
ฮะ
ป้าเราเกือบจุก
พี่เปลี่ยนยางเอาใหม่ยางมันแข็งไปเลยเปล่า เนี่ยดูดิดูนะดู เนี่ยเธอดู ว่าโอ้ ดีไหมดู เครื่องแรงกว่าไอ้ตัวอยู่ที่บ้านนั่นอีกอ่ะ คือแบบ เนี่ยดูนะ อย่างกับแลมโบเนี่ย
นี่คือแลมโบนี่
นึกว่าอะไรนะ รถทนายตั้มอ่ะที่ตำรวจตามไม่ทันอ่ะ
อืม
อันนี้ตามทันเนี่ยครับเนี่ย ตอน ทันแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
ตอนเขาติดไฟแดง
เอ๋ย
โอ้แรงนะ
แค่ลุงเด่นเห็นรถตำรวจ <laughs> ลุงเด่นก็สั่นในทั้งตัวแล้วคือ เล่งว่าออกแล้ว
เร่งผิดเร่งมาใส่คันเร่งอย่างนี้เหรอบ้าเปล่า
<laughs> โคตรขี้กังจังสิ
โอ้ยกังที่ไหน เดี๋ยวไปดูเนี่ยดูดิ
ถ้าได้
เนี่ยดูดิโอ้มันแรงมากอะดู เนี่ย ดูดิ
ขับเร็วมากอันตราย
โอ้มันไวว่ะมันดีว่ะ พ่อไปเซ็ตมาถูกระบบมากเลยเจอช่างดีครับ
กัน
หินอยู่ในซอก อ่ะไปแล้วครับเจอกันใหม่ผมไม่ได้ขับรถไปเดี๋ยวจะไปเอารถไปล้างก่อน50 บาท หน้าวัด
แต่ว่าลุงปู
หน้าวัด
ห้วยปากกั้ง
วัดห้วยปลากั้ง แล้วก็จะเข้าบ้านเลย เดี๋ยวไปแวะตลาดหนองบัวแดงสักน้อยหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อผักซื้ออะไรเตรียมไว้เพื่อจะเดินทางพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับ ไปละเดินทางกันต่อเจอกันใหม่ EP หน้าเราสองคนขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ FC นะคะ
อู้ไม่ได้ขี่เป็นอาทิตย์กว่าแล้วคือจอดไว้ ตั้งแต่เอาไปทำมาเอาไป มันดีขี่ดีกว่าเดิมเนาะ
บ๊ายบายไปแล้วค่ะ
ไปแล้วครับ